สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนพี่ต๊อดนะครับเดี๋ยวมาขอความรู้พี่ต๊อดกันพี่ต๊อดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้เดี๋ยวรบกวนมาขอความรู้สักหน่อยนะพี่เนาะ
จ้า
ครับวัวตอนนี้เหลืออยู่ประมาณกี่ตัวครับพี่
เอ้
ถึง150ไหมพี่
ป้าว่าถึงน้อยถึงไงมันจะประมาณ150เลยจ้ะ
ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาถามประเด็นฮอตๆสักหน่อยพี่ ช่วงนี้มันมีคนเขาเลือกเลี้ยงหลายคนเนาะพี่เนาะเยอะเนาะส่วนมากเนาะ
จ้า
เหมือนกับว่าราคามันถูกเขาขายทิ้ง
แมน
ครับอย่างที่พี่ต้นเลี้ยงมานานนี่มันไปต่อได้ไหมพี่คิดอยากจะเลิกเลี้ยงอย่างเขาไหม
อันนี้ในความคิดของป้าเด้ออันเนี้ย
ครับ
อันป้าว่า ตอนนี้ราคาวัวไม่ดี ใครใจร้อนคนนั้นจะต้องขาดทุน
ใครใจร้อนขาดทุน
แน่นอนใครใจร้อนขาดทุนป้าสมมุติว่าถ้าเราซื้อมาสัก50,000เนี่ยขายตอนเนี้ยมันก็คงจะได้ประมาณไม่ถึงครึ่งอ่ะ
ไม่ถึงครึ่งนะครับเนาะ
ไม่ถึงครึ่งซื้อมา50,000อาจจะขายได้ 20,000ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะเราใจร้อน
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงมันไปเรื่อยๆเนี่ย ถามว่ามันจะขาดทุนไหมป้ากล้าหัวรับประกันว่ามันคงไม่ขาดเนาะ
ครับ
มันจะขาดได้ยังไงถ้าเราซื้อแม่ลูกมา50,000เราเลี้ยงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็มี3ตัว4ตัวพ่อแม่มันจะคลอดลูกเรื่อยเนาะ
อ๋อคือว่าเราจะค่อยๆได้คืนมา
ใช่เรื่อง
ครับแต่ถ้าเราขายเราจะขาดเลย
ขาดไปเลยจะไม่มีโอกาสแล้ว
อ๋อครับ
อันนี้ป้าก็ให้ความรู้น้อยนึงเด้อบอกว่าถ้าผู้ใดใจห้อนผู้นั้นขาดทุนอันเลี้ยงวัวนี่มันจะบ่มีการขาดทุนจ้ะ ตราบใดว่าถ้าบ่ไปเกี่ยวหญ้าที่เขาฉีดยามาให้มันกินแล้วมันตายเบิดฝูงมันจังจะขาดทุนเนาะ
ครับ
ถ้าตราบใดมันยังมีชีวิตอยู่ ถึงว่าราคามันจะถูกได้มันจะไม่ขาดทุนจ้ะ
ก็คือถ้าคนไหนอดทนได้นะพี่เนาะ
แมน
ครับ
อย่างที่ป้าบอกในข้างต้นว่าใครใจร้อนคนนั้นขาดทุนเนาะ
ครับ
ถ้าใครใจไม่ร้อนเนี่ยป้ารับรองว่าบ่ขาดจ้ะ
เพราะที่ผ่านมามันมีช่วงกระแส ไอ้ตอนโควิดคนก็มาเริ่มเลี้ยงหลายเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
แมนจ้ะช่วงที่เขาหยุดจ้างงานเขาประสบภาวะปัญหาโควิดระบาดเนาะ
ครับ ราคาก็สูงนะครับตอนนั้น
จ้ะเขาก็กลับมาอยู่บ้านเขาก็มาซื้อหัวซื้ออย่างเลี้ยงกันแล้วพอช่วงนี้กลับไปเฮ็ดงานได้ ก็เลยเป็นอันว่าราคาหัวตกก็อยากขายมันถิ่มอันนี้ป้ารับรองเลยจ้ะว่าขาดทุนแน่นอน
ครับ
ถ้าเขาว่าใจร้อนก็บ่ขาดจ้ะ ก็เลี้ยงมันไปเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวให้พี่ต๊อดพาเดินพาชมสักหน่อยได้ไหมพี่คร่าวๆเอ๊ะผมสังเกตดูของพี่ต๊อดวัวมันไม่ได้กินฟางทำไมมันไม่ค่อยผอมพี่เราไปหาที่เลี้ยงแบบไหนครับ
จ้า จ้ามาเลย อัน ป้าก็เลี้ยงธรรมดาธรรมชาตินี่แหละจ้ะไอ้เจ๊ว่าหัวป้าเนี่ยบ่ได้กินฟางจากเทียดอกถามว่า
ครับ
มันผอมไหมมันก็ไม่ผอมเท่าไหร่จ้ะ
มันก็ทรงดีนะครับเนาะ
จ้ะมันก็พอเบิ่งได้ว่าซั่นเถอะเนาะ
ครับ มันจะมีที่เข้ามาฝากใหม่ที่ยังผอมอยู่นี่พี่
จ้ะเพราะว่าไอ้พวกนั่นคือตอนที่เขาซื้อมาน่ะเนาะมันไม่ได้อยู่ในฝูงเนาะ
อ๋อ
มันอาจจะเป็นงัวที่เขาเลี้ยงอยู่ตัวสองตัวพอมันมาเข้าฝูงใหญ่มันต้องปรับสภาพเนาะ
ว่าตัวนี้เชิงอ้วนเนาะพี่เนาะตัวนี้
ตัวนี้ก็อีเหลืองจ้ะ
โอ้ยเหลืองนี่ครับนี่
จ้าอีเหลืองตัวนี้มันท้อง
ว่าทรงมันดีเนาะพี่งัวแบบนี้นะครับเนาะ
จ้าอีเหลืองเท่านี่แหละ
ครับ ถ้าใครได้งัวทรงนี่เลี้ยงไล่ทุ่งนี่เหมาะเนาะพี่เนาะ
จ้าบ่มันบ่ค่อยจอยอย่างเทียบจากอีเหลืองเท่า
ครับ
จ้ะเนี่ยมันป้าว่ามันก็บ่จอยปานใด
ครับ
มันก็พอเบิ่งได้แล้วป้าจะเว้าเรื่องอันนั้นต่อจ้ะ
ครับ
จากคลิปพูนจากคลิปที่เท่าใดป้าก็จำบ่ได้เนาะที่ป้าเว้าเรื่องมันเจ็บตีนที่มันเหยียบถนนหินน่ะ อันนี้ป้าจะให้คำแนะนำว่าถ้างัวผู้ใดมันเป็นย่างกับถนนหินแล้วมันเจ็บตีน ต่อให้มันหายเจ็บ เขาก็จะต้องฉีดยาบำรุงมันบ่อยๆจ้ะ
ยาบำรุงสำคัญ
ใช่เพราะว่านี่จังอีตัวนี้เนาะมันเจ็บตีนต่อหน้าฝนจ้ะ
ครับ
นี่ถ้าป้าบ่ฉีดยาบำรุงให้มันเรื่อยๆมันจะขนมันจะบ่ทันเหลี่ยมจ้ะ
อ๋อ
มันจะยังบ่สภาพที่มันจะจอยกว่านี้
คือว่าเราต้องดูเป็นรายตัวถ้าตัวไหนที่ว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เราก็ช่วยเขาสักหน่อย
จ้ะเพราะว่าตอนที่มันเจ็บตีนนั่นมันหากินบ่สะดวกเนาะ
ครับ ครับ
จังใดร่างกายมันก็ต้องดึงไขมันสะสมดึงแคลเซียมที่มันสะสมไว้ไปใส่จนเบิดจ้ะ
ครับ
แล้วมันก็จะส่งผลให้มันจอยแล้วมันก็จะบ่ค่อยแข็งแรง ถ้าเฮาบ่ซอยเหลือมันก็คือมันจะต้องล่มแน่นอนจ้ะ
ครับ
อันนี้ถึง 90% ล่มแท้
ครับ
ถ้าเฮาบ่ซอย
อืม
แต่ว่านี่ถามว่าของป้านี่มันบ่ล่มแล้วเนาะเพราะว่าป้าฉีดยาบำรุงมันเรื่อยเนาะ
ให้พี่น้องฝึกสังเกตเนาะครับเนาะ
จ้าสังเกตเบิ้ง
ครับคนไหนเลี้ยงวัวก็ต้องสังเกตดู ผมเห็นพี่ต๊อด ตอนที่ผมมาเมื่อเช้าเนี่ยที่มาแรกๆเห็นเหมือนเรียกวัวสอนมันยังไงพี่ให้มันไปกินไออาหารได้ตัวผอม
อันมูตัวหอมนี่เขาก็ต้องฝึกมันจ้ะ
ครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เชือกจับมันจูงออกไป เดี๋ยวพอมันกินอาหารเปลี่ยนแล้วต่อพอเฮาเอิ้นปุ๊บมันจะออกไปเองจ้ะ
อ๋อผมก็ยังแปลกใจเอ้าตัวอื่นคือ
จ้ะ อีตัวใดที่มันบ่เคยออกมันก็จะบ่ออกจ้ะ
ไม่ไปลุมกัน ครับ
มันก็จะนอนเฉย
อ๋อมันอยู่ที่เราสอน
จ้ะสมมติว่า เฮาเรียกชื่อมันอย่างเงี้ยมันจะชื่อเฮาตั้งชื่อให้มันเนี่ยถ้าเราเรียกชื่อมันปุ๊บมันจะลุกขึ้นยืนแล้วมันจะเดินไปหาเราเพื่อว่าจะออกไปกินอาหาร
อ๋อครับ แปลกเนาะพี่เนาะสอนมันสอนมันรู้เรื่อง
จ้ะมันหูเรื่องจ้ะ
ครับ แล้วเห็นพี่ต๊อดที่ใช่ไอ้ที่ผสมน้ำนะไอ้พวกเทพบุตรโปพัดนี่พี่ที่ว่าไปผสมน้ำนะมันดีไหมพี่ที่พี่ลองใส่ดู
อันนี้ตามที่ป้าว่ามันดีเด้
ที่ลองใส่ใช่ดูนี่คือดีใช่ไหมครับ
จ้ะ ดีจ้ะเพราะว่าสังเกตเบิ่งว่าขนงัวมันเป็นเหลี่ยมๆขึ้นไหม
อ๋อ
จ้ะ
อันนี้คือบอกพี่น้องกันว่าไม่มีใครมาจ้างโฆษณาเนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่า
เอาบ่จ้ะเว้าสู้กันฟังเนาะ
เล่าสู่กันฟังเนาะ
แม่นเพราะว่าใส่แล้วมัน
ครับ
เนี่ยจังอีตัวเนี่ยจ้ะตัวแดงเขากลางๆเนี่ย
ครับ
ตอนที่แรกขนมันเป็น หยาบๆจ้ะ
ขนหยาบๆขนหย่องๆนี่ครับ
ขนมันหยองมันหยาบจ้ะเนี่ยตอนนี้ขนมันก็เรียบแล้วเนี่ย
ครับ ขนเริ่มดีนะครับเนาะ
จ้ะเนี่ย
ดูว่ามันเชิงสมบูรณ์ขึ้นนะครับเนาะ
จ้ะเนี่ยมันก็สมบูรณ์โตขึ้นเนี่ยแล้วเวลาเขาลูบมันจะขนมันจะร่วงจ้ะนะ
ครับ ขนมันจะร่วงมันดูคือมันใสขึ้นเนาะพี่เนาะ
จ้ะเนี่ย จ้ะเหมือนมันผัดขนไม้น่ะเนี่ย
ครับ เริ่มใสขึ้น
เวลาป้าลูบมันจะขนมันจะร่วงหลุดออกจ้ะมูขนเก่ามันน่ะ
ครับไอหมูผอมๆที่ผมเห็นเมื่อเช้าคือเข้ามาฝากใหม่นี่พี่
จ้า มูนั่นคือ
อ๋อ
เขาเอามาฝากพวก FC เพิ่นเอามาฝากแล้ว
ครับ
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปจ้างผู้ใดเลี้ยงนะจ๊ะแล้วมันก็สภาพมาจังซี่
โอ้ยดูสภาพมันคือจะล่มนี่เนาะพี่เนาะ
จ้ะมันกับบัดนี้มันก็เป็นลำบากที่ป้าที่ต้องดูแลมันนะ
ครับ แล้วอย่างพี่น้องเอามาฝากใหม่นี่มันมีปัญหาตรงไหนเรื่องพี่ปัญหาในการที่เราปล่อยไปเลี้ยงเนี่ยพี่มันเข้าฝูงเรื่องไหมครับ
มันก็ อยู่ที่ว่าคนเลี้ยงเก่าเพิ่นหรือเจ้าของเพิ่นเคยเลี้ยงมันมาแบบใดจ้ะ
ครับ
ถ้าเพิ่นเลี้ยงแบบตามใจปล่อยไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนี่มันอยู่กับป้าป้าก็ลำบากจ้ะ
อ๋อ
ก็คือมันจะไม่ค่อยกินยาน่ะมันจะเด
เดิน
ินไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับ
แล้วพอตกเย็นมาเขาจะไล่มาเข้าคอกเนี่ยมันจะกินบ่อิ่ม
ครับ
เพราะฉะนั้นป้าก็ต้องฝึกใหม่ก็คือว่า จะต้องต้อน ให้มันกินให้ได้จ้ะ
ครับเดี๋ยวพี่ต๊อด
เพื่อว่ามันจะได้ฟื้นขึ้น
ครับพาชมสักหน่อยได้ไหมพี่มันจะมีตัวผอมๆที่ว่าพี่ต๊อดฝึกมันเรียกให้ไปกินอาหารนั่นคือของ FC นี่ครับ
จ้านั่นของ FC นี่จ้ะนี่ตัวผอมๆนี่
โอ้ โอ้มันผอมเยอะนะครับคือมัน
จ้ะ
มาสภาพแบบนี้นี่ครับเนี่ยที่มาเนี่ย
ตอนมันมามันติ่มทีกว่านี่จ้ะ
โอ้เกือบล้ม
จ้ะก็คือว่า
อ๋อ
ตอนที่มาใหม่ๆพอมาลงรถแล้วเวลาลุกคือต้องได้ซอยมันดึงหางลุกจ้ะ
อ๋อแทบจะลุกไม่ไหว
จ้ะมันจะลุกเองบ่ไหว
อันนี้กำลังจะฟื้นขึ้นนี่ครับเนี่ย
จ้ะนี่กำลังส่งมาให้เนี่ยป้าอันซื้อหัวอาหารมาให้มันกินจ้ะ
อ๋อ ก็คือว่าเราก็อันไหนที่ว่ามันช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ปล่อยไป
จ้ะ
อ๋อครับ
ตัวใดที่มันพอซอยเหลือตัวเองได้ก็ให้มันอยู่ไปจ้ะ
โอ้ถือว่า ช่วยเยอะเหมือนกันเนาะพี่เนาะมันไม่ใช่ว่าพี่น้องเอามาฝากแต่สภาพดีเนาะ
จ้าถ้าเพิ่นเอามาฝากมันสภาพดีมันก็จะบ่มีปัญหาจ้ะ
ครับ อันนี้คนเลี้ยงก็ต้องเหนื่อยหน่อยอะเนาะ
จ้ะแล้วก็เขาก็ต้องระวังเวลาเขาไปเลี้ยงย่านมันตกน้ำย่านมันติด ขี้โคลนกับปานนั่นนะจ้ะ
ครับ ขึ้นไม่ได้ก็เสียของอย่างเดียวเนาะพี่เนาะ
ถ้ามันตกขี้โคลนปุ๊บเนี่ยถ้าเขาดึงมันขึ้นมาเนี่ยจะโดยธรรมชาติแล้วมันจะบ่ยอมลุก
ไม่ยอมลุก
จ้ะเพราะว่ามันเหมือนกับมันเสียสินเสียอินนะจ้ะจะลุกไม่ไหว
ของผมมีอยู่ตัวหนึ่งซื้อมา 80,000 ตอนนั้นน่ะ
จ้ะ
ติดหนองแล้วพอขึ้นมาเซ็ตปุ๊บ
ไม่ลุก
รักษาหมดที่ตั้ง 5-6 พัน
ถึงว่าตอนหน้ามือที่มันขึ้นจากหนองมันลุกก็จริงจ้ะ
ครับ
แต่ว่าพอมือลุ้นต่อมามันจะบ่ลุก
ไม่ลุกครับลุกไม่ได้
จ้ะ แต่ว่ามือแรกเนี่ยมันอาจจะลุกได้อยู่
ใช่ครับ
ที่ตอนมันขึ้นมาจาก
พอมันลุกได้มันเดิน
หนอง จ้ะ
แล้วสมัยก่อนคือเราเพิ่งเริ่มเลี้ยงใหม่เนาะยังไม่มีความรู้
พอมันไปนอนจากคืนนึงที่นี่ก็ไม่ลุกละ
ครับ
แม่นบ่
ใช่
จ้ะมันเป็นสั้นแหละ
ซื้อยาหมดตั้งหลายพัน ไม่หาย
บ่หายจ้ะ
ครับ ก็ต้องให้พี่น้องระวังเนาะพี่เนาะ
จ้าคันมัน
พี่ต้นมีอะไรเสริมให้ความรู้เรื่องพี่
กับ
ที่สิ่งที่พี่ต้นอยากจะเล่าสู่พี่น้องฟัง
อันมือนี่ก็ข้อแรกก็คือว่า ถ้าผู้ใดในการเลี้ยงวัวน่ะผู้ใดใจห้อนผู้นั้นจะขาดทุน
ครับขาดทุน
อันนี้คืออันแรกจะเรียกฝากให้ใจเย็นๆ
ถ้าเราเลี้ยงได้เลี้ยงนานๆนี่ยังไงก็ไม่ขาด
บ่ขาดจ้ะ
ครับ
แล้วก็สองก็ คืออาการที่ว่างัวมันเจ็บตีนตอนหน้าฝนที่มันยืนแช่ขี้โลกอะจ้ะ
ครับ
ถ้ามันมีอาการเจ็บตีนตอนหน้าฝนพอมันหายเจ็บให้พยายามฉีดยาบำรุงมันบ่อยๆจ้ะอาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์ฉีดมันเทียนึงเพื่อว่าให้ร่างกายมันปรับสภาพแล้วมันจะบ่ล้มจ้ะ
ครับ
มันจะสามารถอยู่ได้
ของพี่ต้นนี่ฉีดเองไหมพี่
ฉีดเองจ้ะ
อ๋อฉีดเอง
จ้ะในบางตัวนี่ แทบบ่ได้จับจ้ะมันยืนเฉย
อ๋อเราฝึกมัน
จ้ะเพราะว่ามันเนื้อป้าเลี้ยงมันสมือมันก็เชื่องกับป้าเนาะ
อ๋ออย่างพี่น้อง FC คนไหนที่เอามาฝากพี่ต๊อดอยู่ก็คือว่าพี่ต๊อดจัดการให้ซื้ออ๋อซื้อแค่ยา
จ้า ก็ซื้อยามาให้จ้ะหลังเทียถ้ายามันบ่เบิดกะคือป้าก็ฉีดไปเลยจ้ะป้าบ่ได้ว่าหยังดอก
อ๋อก็ประหยัดเงินได้เยอะ ครับ ครับ
ก็เพราะว่า
เราก็ช่วยดูแลจัดการเรื่องนี้
จ้ะเพราะว่าถ้ามันไปบ่ได้หรือมันบ่แข็งแรงมันก็ยากป้าเวลาป้าไปเลี้ยง
อ๋อครับ
จ้ะเพราะฉะนั้นป้าก็จะต้องดูแลให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ ก็คือเบสเซ็ตเราช่วยดูแลหมดเลย
จ้ะคือว่าปล่อยไปมันก็บ่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะไปตกน้ำตกขี้โคลนขึ้นบ่ได้จ้ะ
ครับ
จ้ะอันนี้เขาต้องซอยมัน
แต่ตอนนี้คือรับได้ไหมพี่ถ้าพี่น้องฝากหรือว่าเต็ม
โอ้บ่ไหวแล้วจ้ะ
ไม่ <laughs> ไหวแล้ว
จ้ะบ่ไหวดอก
ครับ
อัน ตอนนี้ป้าอายุ50กว่าเนาะ
50 กว่าแล้ว
จ้ะปีต่อไปป้าก็จะอายุหลายกว่านี้เนาะ
จะไม่ไหว
คงบ่ไหวจ้ะตอนนี้เต็มที่แล้ว
ครับ เห็นว่าคอกบ้านๆไม่มีหลังคาแต่ว่าการดูแลก็ดีพอสมควรนะพี่เนาะ
จ้าก็เบิ่งสภาพมันจะงัวเป็นร้อยๆ
มี ครับ 100 กว่าตัวแล้วหน้าแรงฟางก็ไม่เคยกินยักเส้น
จ้าบ่ได้กินหรอกจ้ะมีแต่ต้องไปหากินเอง
ครับ มันก็ยังสภาพดีนะครับเนาะ
จ้าก็บ่ให้แน่อยู่
ครับสภาพดีได้ข่าวพี่ต้นจะย้ายคอกใช่ไหมพี่
จ้าป้าว่าจะย้ายคอกอันเพราะว่าป้าว่าที่เลี้ยงแถวๆนี้มัน เวลาหน้าฝนเหมือนอาหารการกินมันจะบ่ค่อยพอเพียงจ้ะ
ครับ
ป้าเลยว่าจะย้ายไปอยู่ อีกหมู่บ้านนึงจ้ะมันอยู่ใกล้ๆบ้านป้าพุ่นละ
มีที่เลี้ยงกี่พันไร่พี่
อันนั้น มันมีอยู่ที่เลี้ยงอยู่ที่3จุดเนาะ
3 จุด
จ้ะรวมๆกันแล้วก็จะประมาณ1,000 กว่าไร่จ้ะ
พันกว่าอ๋อ
จ้ะแต่ว่ามันจะมีงัวป้าแค่ฝูงเดียวจังซี่นะ
แค่ฝูงเดียวทีนี้ก็เต็มที่เลยทีนี้
จ้ะ จ้ะมันบ่มีงัวคนอื่นป้าก็เลยว่าจะไปอยู่หั่น
จะแทบจะไม่มีตัวผอมแล้วนะพี่ทีนี้เนาะ
จ้ะคิดว่าหมูเท่าๆอายุรุ่นราวคราวเดียวกับป้าก็คือที่บ่จอยดอกปีที่มาเนี่ย
ครับ
เพราะว่ามันมีหากินเนาะ
มีอยากกินแล้ว
จ้ะ
พี่ต๊อดครับอย่าง งัวในฝูงนี่ถ้า มันท้องนี่พี่ต๊อดดูง่ายไหม ในการที่เลี้ยงมันนานๆนี่ครับ
มันก็เหมือนกับคนนะจ๊ะ
ครับ
ลักษณะของมันก็เหมือนคนท้องเนาะท้องต้องป่อง
ท้องต้องป่อง
จ้ะคนเวลาคนท้องเนี่ยเขามองก็ต้องหูโอ้คนนี้เขาท้องนางจ้ะ
อ๋อมันจะเห็น
มันก็เหมือนกันจ้ะ จ้ะเห็นป้าก็จะสังเกตอ้าวงัวตัวนี้มันท้องมันก็เหมือนกับเราดูคนนั่นแหละเนาะ
ครับ
แต่ว่ามันจะต้อง พิจารณาเยอะกว่าคนหน่อยนึง
ครับ
จ้ะ
ก็ถ้าใครอยากจะเป็นก็โทรมาหาพี่ต๊อดได้เนาะ
จ้าปรึกษาได้จ้ะเพราะว่า
ว่าสังเกตดูเนาะ
FC เพิ่นก็โทรมาปรึกษาเรื่อยๆ
ครับ วิธีที่บอกส่วนมากจะเป็นวิธีง่ายๆเนาะพี่เนาะ
จ้าเอาป้าจะแนะนำวิธีที่ว่า อันโตป้าก็เฮ็ดได้แล้วผู้ที่ป้าแนะนำเพิ่นไปเพิ่นก็ไปเฮ็ดได้ด้วยตัวเองจ้ะ
ครับ ครับ
เพราะว่า ธรรมดานะอันนี้ฝากไปถึง FC ที่ ใกล้ๆกันเด้อคืออายุหลายๆจังฉันเนี่ย อันที่ให้เขาไปลาก คอมาขันฉีดยาในบางครั้งเขาก็เฮ็ดบ่ไหวเนาะคนเดียว ก็จะต้องแนะนำวิธีง่ายๆจ้ะ ให้เอายาให้มันกินเบิ้งหรือทำยังไงก็ได้ที่แบบเราจะไม่ต้องได้ออกแรงเยอะจ้ะ
ครับ
จะกระโทรมาปรึกษากันได้จ้ะ
เพราะบางอย่างแนะนำไปมันก็เป็นวิธีง่ายๆแต่มันได้ผลเนาะ
จ้า
ครับมันได้ผล ถ้าตาม
จังที่สันแนะนำล้ำปีสกินนั่นแล้วเพิ่นก็โทรมาว่ามันหายอีหลีได้ป้าซั่นจ้าหายเพราะว่าหัวฉันก็หายซั่นดอก
ครับ ถ้าตามตหมออย่างเดียวจนตายพอดีเนาะพี่เนาะ
บ่ไหวดอกจ้ะ
ครับอย่างพี่ต๊อดที่บางคนที่หมอมานี่เข้าเท่าไหร่พี่มาทีหนึ่งที่ว่าพี่ต๊อดเห็นนี่ครับ
ในบางครั้ง
อย่างฉีดยานี่ครับ
ป้า จังไหนเพิ่นก็ต้องเอา400ขึ้นไปจะบ่ต่ำกว่านั้นดอก
400ขึ้น อ๋อ
บ่ว่าจะมาฉีดยาแก้ไขหรือว่าสิเฮ็ดจังไดก็จังว่าล่ะเนาะมันก็เสียเวลาเพิ่นเนาะ
ครับ
จ้ะประมาณนั้น
มันมีต้นทุน
จ้ะมันมีต้นทุน
ครับมันมีต้นทุนก็มาทีนึงก็400-500
ถ้า เฮา เฮ็ดเองได้ ก็คือเฮาก็เฮ็ดไปจ้ะ
ประหยัดได้หลายบาท
จ้ะจังถ้ามันเป็นไข้ธรรมดาเนี่ยเนาะ จมูกแห้งตัวร้อน สันนิษฐานเลยว่ามันเป็นไข้ก็เอายาพาราให้มันกินเข้าไปจ้ะ
มันก็หาย
มันก็หายบ่ต้องได้น้ำหมอมาฉีดยามันดอกเนาะ
ครับมันก็ประหยัดเงินพี่น้องได้ครับ
แม่นจ้ะ
ส่วนมากถ้าเราจะคิดแบบง่ายๆคือถ้าคนส่วนมากก็ยังกินนะพี่ไม่เห็นต้องฉีดเนาะ
แม่นลางเที่ยอันตะคนยังบ่ไปหาหมอเนาะ
ครับ
ก็ซื้อยามากินมันก็หายเหมือนกัน
เนาะมันก็ยังหายเนาะอันนี้มันก็เป็นแบบมีชีวิตเหมือนกันนะพี่เนาะมีเลือดมีเนื้อเหมือนกันเนาะ
จ้ะ จ้ะ มันก็มีเลือดมีเนี่ยคือเฮาจ้ะมันก็กินยาคนได้คือกันนะจ้ะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันอาจจะต้องกินให้กินปริมาณที่เยอะกว่าเราหน่อย
ก็คือต้องรู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่เนาะ
จ้ะ
ครับน้ำหนักตามน้ำหนักตามตัวมัน คอกใหม่นี่พี่ต้นย้ายมาอะไรนี่พี่เนี่ย
ว่าจะไปประมาณกลางเดือนหน้าเนี่ยจ้ะ
อ๋อกลางเดือนหน้าก็เดี๋ยวถ้าทำคอกเซตอะไรเซตก็เดี๋ยวค่อยไปถ่ายพี่น้องดูอีกทีเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
พี่ต้นว่าจะทำให้มันมีหลังคาพร้อมนี่พี่ไปอยู่ตรงนั้น
อันหลังขานี่ป้าว่าที่เฮ็ดไว้ให้งัวน้อยมันอยู่จ้ะ
อ๋อให้หัวน้อยอยู่
จ้ะหมูแม่มันก็บ่ให้อยู่ดอก
ครับมันจำเป็นต้องมีหลังคาไหมพี่ถ้าเราเลี้ยง
ถ้า
วัวนี่ครับ
ถามว่ามันจำเป็นบ่ มันก็บ่จำเป็นหรอกจ้ะแต่งัวอยู่ในป่าเพิ่นไปมุงหลังคาให้มัน
มันก็ยังอยู่ได้เนาะ
จ้ามันก็ตัวน้อยตัวนี้มันก็อยู่ได้แต่ว่าที่ว่าอยากให้มันมีหลังคาให้งัวน้อยอยู่เนี่ยงัวป่ามันบ่ได้ขังคอกคืองัวเฮาเนาะ
ครับ ครับ
มันสามารถขยับไปได้เรื่อยๆตามใจมันเนาะ แต่ว่าของเขามันขังคอกไว้มันก็จะแฉะจ้ะแล้ววันเนี้ยก็กลัวมันงูตัวใหญ่เนี่ยมันจะนอนทับตัวน้อยตาย
ตัวน้อยมันจะตาย
แมน
อันนี้คือเหตุผล
เหตุผล แต่ว่าถ้าเขาปล่อยในป่านี่จังใดก็บ่ตายจ้ะมันบ่ไปซื้อ
อ๋อ
<laughs> ก็ทับหรอกเนาะ
ครับ
จ้ะแต่ว่านี่คือเขากักขังมันเนาะ
ครับ
มันก็เป็นอย่างซี่จ้ะ
ถ้าพี่น้องมือใหม่ไอ้ติดขัดเรื่องไหนก็ให้โทรมาปรึกษาได้เนาะพี่เนาะ
จ้าโทรมาจ้ะ
ครับ โทรมาปรึกษากันเอาถ้าไม่ได้รับก็ค่อยโทรมาใหม่เนาะบางทีจังหวะ
จ้ะ จ้า ในบางครั้งที่ป้าบ่ได้รับน่ะบ่แม่นบ่อยากรับจ้ะในบางครั้งป้าอาจจะไปลัดงัวแล้วป้าจะเอาโทรศัพท์วางไว้กับถุงหมากจังซี่จ้ะ
อ๋อ
ป้าบ่ได้ถือไปป้าย่างไปแต่ตัวก็บ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
ครับ
ก็ให้พยายามโทรจ้ะ
อย่างวัวไล่ทุ่งนี่มันจะกินดีช่วงไหนพี่เวลาเราปล่อยไปเลี้ยงเลยครับ
ช่วงเย็นจ้ะ
ช่วงเย็น
ประมาณ3 โมง 4 โมง 5 โมงเย็นเนี่ยมันจะอยู่
ถ้าช่วงเช้าๆปล่อยไปเหรอพี่
มันก็เดินจ้ะ
อ๋อมันเดินก่อน
จ้ะอันนี้ก็ป้าฝากไปอีกอย่างน้อยนึงก็ได้อันพวกที่เลี้ยงวัวน่ะเนาะ
ครับ
บ่จำเป็นจะต้องปล่อยตั้งแต่2 โมงเช้าหรอกจ้ะ
ครับ
ปล่อย 4-5 โมงเช้าก็ได้เนาะ
ได้
แต่ว่ายามมื้อแลงน่ะให้เอาเขามาบ้านค่ำๆจากน้อย
อ๋อ
สมมติว่าถ้าจังปล่อย5 โมงเช้าของเทียเนาะ ประมาณจากตอนเย็นก็5 โมงครึ่งถึง6 โมงก็ค่อย
ค่อยเอาเข้าครับ
ไล่เขามาจ้ะ จ้ะมันจะอิ่มของมัน
มันจะกินช่วงนั้น
แมนเพราะว่ามันจะใส่ใจกิน
อ๋อมันจะรีบกินนี่ครับ
จ้ะเพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยมันรู้แล้วว่า อีกไม่นานน่ะมันจะต้องได้โดนไปคอกแล้ว
ครับ
จ้ะมันจะเรียนรู้ด้วยตัวมันเองจ้ะ
อ๋อธรรมชาติของเขา
เพราะว่าตอนเช้านี่เขาปล่อยไปเนี่ยจังไดมันก็เดินจ้ะเพราะว่ามันว่าจังไดก็บ่ได้กลับบ้านแน่นอนแหละ
ครับ
มันก็เดินเล่นๆอยู่งั้นแหละ
อ๋อผมถามฝูงไหนมันก็เหมือนกันหมดนะครับเนาะ
จ้ะมันเหนื่อยเปล่าๆจ้ะ
บางคนก็บอกว่ามันจะไปจนสุดทางที่มันเคยไปก่อนนี่ครับ
จ้ะ
แล้วมันก็จะหันหน้ากลับ
แมน
อ๋อ
แบบสั้นเขาเรียกว่ามันเหนื่อยโดยใช่เหตุเนาะ
ครับเราก็คือว่าให้เขาค่ำๆจักหน่อยนึง
ถ้า แมนแต่ว่าถ้าเขาปล่อยมันสายน่ะไอตอนเย็นก็ให้มันเข้าค่ำๆจากน้อยนึงพอมันได้กินหญ้าอิ่มๆจังเสีย
ก็เดินไปรูปไปคำตัวไหนก็จับได้หมดเนาะพี่เนาะขนาดวัวไล่ทุ่งเนาะ
ป้า อันมันจับง่ายๆดอกจ้ะงัวป้าเนี่ยเขาเลี้ยงมันเขาอยู่กับมันทุกมือเนาะ
ครับ ครับ
มันก็คุ้นจ้ะเนี่ยจัง ป้าผูก
ดูไม่ต้องเอาเข้าทรงเข้าซองอะไรเลยเช่นะครับเนาะ
จ้ะ เนี่ยผูกนิกน้อยนิก
ขนาดวัวไล่ทุ่ง
อีหยังให้มันนี่ป้าก็เอามามัดให้มันเลยมันก็ให้มัดอยู่นี่แหละเนี่ย
ครับ ดูมันเชื่องเนาะครับเนาะ
จ้ะมันก็บ่ดิ้นบ่ล้นดอกมันก็ยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
เขาก็ยืนเฉย
เขาก็ลูบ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 คอมันจ้ะเพราะว่าโดยธรรมชาตินะงัวมันจะชอบให้เขาลูบบริเวณนะจ้ะ
ครับ
ไอเขาเรียกว่าลึงใต้คอเนาะ มันเหมือนมันกะ เหมือนเขาเกาค้างหมาจ้ะ มันจะมีความสุขนะป้าคิดว่าเพราะว่ามันก็ชอบให้ป้าเกา
อ๋อเขาชอบให้เกาครับ
จ้ะเนี่ย นี่ จังเล็บป้ายาวๆนี่ป้าเกามันยิ่งชอบจ้ะเนี่ย มันจะยืนนิ่งเนี่ยจ้ะมันจะยืนนิ่งให้ป้าเกา
เขาจะเชื่องนะครับเนาะ
จ้ะ
เขาเชื่องท้องยังนี่พี่ตัวนี้
ยังจ้ะตัวนี้มันเพิ่งได้2 ปีกว่าๆจ้ะแต่ว่าป้าคิดว่านี่ละ
อ๋อ2 ปีกว่าๆใกล้ๆแล้วนะครับเนาะ
ช่วงฝนตกมานี่แหละจ้ะ
ก็มีใสๆมีแต่เริ่มใสขึ้นหลายตัวเนาะขนาดหนาแรงเนาะ
จ้ะมันสงใสๆหลายเติบแล้วจ้ะ
ครับ ใสหลายตัว
แล้วหัวป้ามันก็ชอบหยอก
ครับ
นะจ้ะจังตัวหลัง
โอ้ตัวหลังนี่ก็คุ้น
คนถ่ายคลิปนะก็จังสั้นแหละจ้ะมันจะชอบย่างมาหา
คนถ่ายคลิปก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเลยงานหลายช่วงนี้ยุ่ง
<laughs>
<laughs> ครับถ้าต้องทำนู่นทำนี่หลายอย่าง
อ้าวจะฝากพี่ฝากน้องเด้อ พยายามอดทนจ้ะ
พยายามอดทนนะพี่เนาะ
จ้ะอย่าจะไปใจร้อน
ครับ
มันจะเฮ็ดให้เขาขาดทุน
ถ้าเราทนได้คือทนไปก่อนเนาะ
จ้าอดทนไปก่อน
ทนได้ทนไปก่อนยังไงก็ได้คืนแน่นอน
จ้าได้คืนบ่ขาดทุนดอกขจัดแต่เขาบ่ขายมันนะ
ครับอีกสักเดือนกว่าๆเลยพี่เดี๋ยวผมจะมา ขอความรู้ฝากพี่ฝากน้องใหม่อีกสักทีเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาครับขอบคุณพี่ต้นมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า จ้าจ้าสวัสดีจ้า